สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะมื้อนี้เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณครูก็แต่งตัวสบายๆเนาะมื้อนี้อันเด็กน้อยนักเรียนบ่ได้มาโรงเรียนแล้ว แต่ว่าคุณครูก็ไปทำงานทำคะแนนนะคะ หลายๆมื้อมื้อวานนี้ก็บ่ได้มาได้เฮ็ดคลิปอีหยังมาเลย เพราะว่าอยู่ในช่วงของการอ่ายุ่งยากจักหน้อยนะคะ เนื่องจากว่ามีประชุมอ่าปิดภาคเรียนแล้วก็มี อ่าการเฮ็ดคะแนนของนักเรียนก็ใช้สมาธิเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้มาทักทายพ่อแม่ เอฟ ซี เฮ็ดจั่งใดก็คิดฮอดคือเก่าเนาะค่ะ ว่างๆก็ยังเบิ่งหมอหลอกหมอลำคือเก่า เอาย้อนหลังไปดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งได้มาลัยสามแสนนะคะ สามแสนกว่าบาทก็ดีใจนำน้องคนฮักคนแพงก็ยังแน่นยังหนาคือเก่าโดยการพัฒนาฝีมือของน้องก็เฮ็ดให้เราเห็นแล้วเนาะค่ะว่าความเป็นศิลปินของน้องอุ๋งอิ๋งนี่พัฒนาการขึ้นมาหลายและความน่ารักของน้องก็ยังยังยังก็ยังคงอยู่แล้วก็แฮ่งเฮ็ดเป็นตาฮักเป็นตาแพงต่อไปก็คุณครูก็ให้กำลังใจคือเก่าเลยค่ะอุ๋งอิ๋งเพราะว่าคุณครูเขามาเบิ่งหมอลำก็เพราะว่าเห็นอุ๋งอิ๋งเขามาสู่วงการนะคะก็ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วก็บ่ว่าจะเป็นน้องมานะเนาะค่ะที่เพิ่นไปแสดง ละครบ่ <laughs> ละครสั้นบนเวทีใส่ชุดนักเรียน พี่เบิ่งอยู่ไหมคะพี่เบิ่งพี่เบิ่งว่าคนใดคนใดอันหม่องจื่อใดคือเบิ่งขาเพิ่นในขาน้อยๆจ้อยๆนะคะ อ่าก็ จิตจดจำไปเพราะว่ามันอยู่อยู่ไกลเนาะในคลิปในหยังก็มันเบิ่งอยู่ในไกลบ่บ่มั่นใจว่าจะเป็นผู้ใดก็เบิ่งเพิ่นโอ้ยพี่เบิ่งก็ เป็นภาพน่ารักส่งข้อความไปหาบักหลาว่าโอ้ยบักหลาแสดงละครเป็นตาฮักเด้อว่าซั่นน่ะบอกเพิ่นเพิ่นก็ส่งตุ๊กตาอ่าดีใจเขินๆมาให้มามาให้คุณครูเบิ่งก็เอานี่คือคำทักทายเฮ็ดดีเฮาก็ให้กำลังใจนะคะอันใดมันบ่ดีเฮาก็ค่อยบอกค่อยสอนแต่ว่าณเวลานี้น้องนานะก็เป็นตาฮักเป็นตาแพงถูกใจพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะค่ะ ยิ่งรายการไปหยังก็ไปฟ้อนกับน้องฮักแพงนะโอ้นะคะมื้อมื้อคืนมันบ่มีเพราะว่าเพิ่นแต่งหน้าแต่งตัวบ่ทันนะคะก็เลยบ่ได้มีรายการตรงนี้เห็นแล้วก็ทุกคนก็พอใจหลายคุณครูก็มักหลายเด้อที่เพิ่นไปฟ้อนไปรำกับน้องฮักแพงถือว่าเป็นคู่ขวัญคู่ใหม่นะคะที่ถูกใจพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนก็โอ้นะคะ <laughs> เห็นแล้วก็ต้องยิ้มแก้มปริไปนำกันน้องโซเฟียก็อยู่ในห่วงของการปิดภาคเรียนคุณครูแม่เหมียวก็ถ่ายกำลังใจอยู่เด้อล่ะเด้อถ้าต้อนรับเข้าสู่วงการหมอลำก็เฮ็ดให้เรานึกถึงภาพของศิลปินทุกคนเนาะอยู่ในวัยเด็กน้อยวัยนักเรียนเข้ามาเป็น อ่าหมอลำใช้ชีวิตของตนเองอยู่ในเวทีหมอลำเมื่อยยากลำบากเป็นความหวังของหมู่บ้านความหวังของครอบครัวมื้อนี้ก็อยากให้กำลังใจในฐานะเป็นซุปตาร์ตัวน้อยทั้งทั้งสี่คนเลยบ่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งบ่ว่าจะเป็นมานะน้องฮักแพงแล้วก็น้องโซเฟียกับบทเพลง ซุปตาร์ตัวน้อยที่คุณครูแมวเหมียวกระบุกระพงแต่งไว้ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่วงหมอลำใหม่ๆนะคะได้หนึ่งปีปีกว่าๆมาเพลงนี้สำหรับแต่งไว้เนาะค่ะสำหรับศิลปินวัยเด็กน้อยที่เข้ามาวงการบันเทิงวงการหมอลำให้กับผู้ใดที่กำลังโดดเด่นอยู่ก็เหมาะสมทุกคนทุกเพลงเลยค่ะเอ้ยทุกคนแล้วก็เข้ากับบทเพลงเอาฟังเบิ่งเนาะค่ะแล้วก็เบิ่งภาพงามๆประกอบไปแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางปลอดภัยนะคะแล้วก็เบิ่งหมอลำม่วนๆนำกันซุมื้อซุมื้อคุณครูแม่ก็สิไปโรงเรียนเด้อค่ะเดี๋ยวพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
เป็นตาแพงแท้ลาซุปตาตัวน้อยๆหลายปี เอฟ ซี เฝ้าคอยคอยว่าปีนี้คงดีกว่าเดิมมาใหม่ต่อแต่พี่น้องมาแม่ดูแลส่งเสริมมาไลมีใหม่มาเพิ่มมาช่วยประเดิมรับขวัญคนงามบ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรถามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอกันอยู่บนเวทีเสื้อสาดเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจอีลาลุงป้าพากันมามวนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลายรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจงยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อยซุปตาน้อย บ้านฮักสาวหน่อยมีบออีแม่อีพ่อใกล้ไกลไตรถามยามลูกสาวลามายามยามลูกสาวลามายามเมื่อแรงพอกันอยู่บนเวทีเสื้อสาดเตรียมมาให้พร้อมมาเป็นแรงใจลูกสาวคนนี้เสียงร้องเสียงลำบอดีย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวย้อนลาคนนี้น้องใหม่ไต่ดาวขอแรงใจ อีลาลุงป้าพากันมามวนสาวน้อยลำเพลินล้วนๆแรงนี้อย่าไปใส่มาเตรียมมาลัยรับขวัญคนเก่งดนตรีบรรเลงเมื่อขึ้นสอดแจงยามตาเว้นแดงจังไว้ขึ้นบ้านสืบสานตำนานหมอลำนี้มารวมยินดีซุปตาน้อย ซุปตา น้อย